มาพบกันอีกแล้ววันนี้เราเดินทางกันมาร้านเย็นตาโฟโกเกียวค่ะ
แล้วก็สั่งมาเป็นจานยักษ์นะคะ
จานนี้เพียงแค่ 159 บาทเองค่ะ สามารถทานได้ 4 คนเลย
วันนี้เราเดินทางกันมาร้านเย็นตาโฟโกเกียวค่ะ
ร้านนี้เขาเปิดมา 10 กว่าปีแล้วนะคะ วันนี้เราก็มานั่งทานที่ร้านนะคะ
ต้มยำเย็นตาโฟเรามาแล้วค่ะ จานยักษ์จัมโบ้เลย นี่ เราสั่งเป็นเส้นเย็นตาโฟกับหมี่ขาวมานะคะ ใหญ่มากนี่ โหใส่ชามหมดไหมเนี่ย น่าทานมากเลย
เนื้อของเขาเนี่ยคือเน้นๆเลยนะคะ มีทั้งกุ้งหมึกลูกชิ้น เส้นเขาก็เยอะมากๆเลยนะคะ มาดูกันดีกว่าว่าเราจะทานหมดไหม วันนี้เรามา2คนกับแม่เราค่ะ ถ้าทานแค่2คนทานหมดนี่คุ้มมากๆเลยนะคะ
ในชามนี้ดีกว่า ชามนี้ใหญ่กว่า น่าทาน
ปกติเนี่ยเราก็จะสั่งไปทานที่บ้านนะคะ แต่วันนี้ได้มีโอกาสมาทานที่นี่ค่ะ เราก็เลยสั่งเป็นชามใหญ่มาเลยนะคะ 159 บาทเองค่ะ สามารถทานได้ 4 คนเลยนะคะ แต่วันนี้เรามา 2 คนมาดูกันเลย จะทานหมดไหม
อันนี้เต้าหู้ทอดค่ะ อร่อย
น้ำเย็นตาโฟเนี่ยมันก็ซึมเข้าไปในเต้าหู้ทอดนะคะ แล้วคืออร่อยมากๆ
น้ำซุปเขาก็อร่อยนะคะ รู้สึกช้อนเนี่ยมันจะเล็กไปนิดนึงแล้วก็เลยใช้นี่
ร้านเย็นตาโฟโกเกียวอยู่ซอย 9 ค่ะ ร้านเขาเนี่ยเปิด 9 โมงถึง 5 โมงนะคะ ตอนนี้เราก็มาเป็นรอบเช้านะคะ จะบอกว่าร้านเขาเนี่ยคนเยอะมากๆเลยนะคะ เราเคยสั่งกลับไปทานที่บ้านนานมากๆเลยนะคะ
รอ
แต่มันก็คุ้มกับการที่เรามานั่งรอนานๆนะคะ เพราะมันอร่อยสุดๆไปเลยอะค่ะ คนที่จะมานั่งกินเนี่ยเขาก็ยังต้องนั่งรอตรงอื่นก่อนที่จะมานั่งทานบนโต๊ะเลยนะคะ เพราะว่าโต๊ะไม่พอค่ะ จะบอกว่าอร่อยสุดๆไปเลยนะคะ อย่าลืมมาทานที่นี่นะคะ โชคดีวันนี้เรามาเช้านะคะ คิวแรกเลยค่ะ
ตอนนี้อิ่มแล้ว อิ่มมาก นี่หมดแล้วค่ะ
ก่อนกลับเราก็แวะซื้อขนมกลับไปทานที่บ้านนะคะ นี่มีหลายแบบเลยนะคะ ใครชอบแบบไหนก็ซื้อได้เลยค่ะ มีขนมหลายแบบ ขนมไทยก็มีนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้คิวด้วยนะคะ